หรือลูกค้าที่รอดูสีขาวเนาะอ่ะ
มาเลยสำหรับคันนี้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Mazda สอง เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เหมือนกันค่ะ แต่ว่าปี สองพันสิบสาม นะคะ คันนี้ คันนี้จะเป็น Sport Limited เนาะ
อ่า Sport Limited มันเป็นยัง่ไงบ้างอ่ะ
อ่า ใช ค่ะ ออโต้มากับราคาแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
อ่าราคาสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ราคาพิเศษมาก ใช่
ลูกค้าผ่อนไม่เกิน หกพัน บาท
ใช่ค่ะน้องปุ้ย
อยู่ราวๆนี้ผ่อนไม่เกิน หกพัน บาท ตีไปเดือนละเป็นกลมๆ หกพัน
ใช่ หกพัน
ตีไปกลมๆ หกพัน เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ซื้อคนเดียวจบเลย
ใช่แล้วค่ะ
เนาะ
น้องปุ้ย
หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ซื้อคนเดียวจบ สลิปคาร์บอนนั่งรอ สามสิบ นาทีรอขับอ่า
รับรถไปเลย
ขับบ้านกลับเลย
ใช่ค่ะ
จ้ะ อ่ะ มาดูหน้าตาของเขาก็โฉมก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันค่ะ ตรงนี้ก็คล้ายๆรมดำเหมือนกันน้องปุ้ย
เนาะ ใช่ค่ะ ก็โฉมคล้ายๆกันอ่า
ตัวไฟเขาใช่ค่ะ ออกแนวสปอร์ตนะคะคันนี้
แต่ตัวนี้มันได้ในตัวของอ่าตัว Sport Limited Edition ก็คือมันจะมีสติกเกอร์คาด
ค่ะน้องปุ้ย ใช่แล้ว
อ่ามันจะต่างจากตัว Elegant ที่เราพาดูเนาะ
ค่ะ
นี่ให้ดูล้อแม็กของเขาก็จะเป็นสี Hyper
ใช่ลมควันเหมือนกันเนาะ
ก็คือจะเป็นอ่าสีแบบเทาๆ
ดำเทาๆดำ
ใช่ค่ะ คือจะสวยมากแต่งสวยมาก
ๆค่ะ
นี่แม็กคือทุกอย่างเดิมๆ standard
ใช
ไฟเลี้ยว่บนกระจกมองข้าง อันนี้คิ้วกันศาสตร์คือทุกอย่างครบหมดเลยค่ะ เป็นของ Mazda นะคะนี่
มาด้าเลย
ใช่
อันนี้ใช่ไหมคะน้องปุ้ยที่บอกอ่ะ
ใช่แล้ว อันนี้ก็ที่บอกว่ามันเป็นตัวสปอร์ตเนาะ
ใช่ค่ะ Sport Limited
ตัวอ่า limited ก็จะมีสติกเกอร์คาด แล้วก็มีล้อแม็กที่เป็นสี Hyper อันนี้ก็คือสังเกตได้ง่าย
ใช่ค่ะ
ๆ
ค่ะน้องปุ้ย ถ้าปกติแล้วจะไม่มีเนาะ
เนาะ ใช่แล้วค่ะถ้าเป็นตัวธรรมดาก็จะไม่มีอ่า
ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็จะไม่มีใช่
ให้ดูข้างลงข้างหลังเหมือนกันหมดค่ะ
ค่ะ
เหมือนกันหมดเลยนี่
นี่ภายในก็กว้างเหมือนกันสม
โอ้ เนาะ เป็นรถที่เล็กๆ แล้วแบบน่าใช้มากๆ
ใช่
อันนี้ล้ออะไหล่เนาะ
ยางอะไร
ก็อุปกรณ์ภายในรถไม่ว่าจะเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรอะ
ยางอะไรแม่แรง
แม่แรงอ่า คือทุกอย่างมีครบนะคะ เดี๋ยวเราใส่ไปให้
ใช่ค่ะน้องปุ้ย
อ่า นี่ให้ดูข้างหน้าเหมือนกันหมดกับตัวนั้น
เหมือนกันเลยใช่
แต่ตัวนี้จะแตกต่างกันแค่ตัวนี้ลูกค้าเขาจะติดมาเพิ่มของอ่า
ใช่ค่ะ อันนี้ติดเพิ่มเอง
เป็นของ Kenwood เนาะมี
ค่ะ
U ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ วิทยุคือทุกอย่างใช้งานได้ปกติใช่แล้ว
ครบสมบูรณ์ใช่ค่ะ
นี่
ค่ะ
ปุ่มฟังก์ชันต่างๆนี่มาดูส่วนในเบาะของเขาตัวนี้ก็จะเป็นเบาะสีครีม
ครบเหมือนกัน ใช่
เป็นเบาะผ้า ลายของเขาก็จะออกลายเนาะ
แต่งลายตรงกลางนิดนึงใช่ค่ะน้องปุ้ยใช่
คล้ายๆลายสกอตเนาะ แต่เขาจะเย็บเบาะมาเหมือนกัน มันจะเป็นใช่เป็นร่องอยู่ตรงเนี้ย
ใช่แนวเดียวกัน แค่ตัวนี้มันทำให้ต่างใช่ไหมคะน้องปุ้ยมันดูต่างอ่า
ใช่แล้ว อือฮึ
เป็นตัวผ้าแต่ว่ามีออกเป็นลายนิด
ผ้าใช่ผ้ามันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะอยู่ที่เราชอบแต่ถ้าเป็นเบาะผ้ามันก็เวลาเราขับไปทางไกลมันจะไม่ร้อน
ๆใช่ค่ะน้องปุ้ย ใช่ไม่ร้อนไม่เก็บความร้อน
มันใช่มัน มันจะไม่เก็บความร้อนไม่ชื้นไม่ออกเหงื่อ
ใช่
แต่ถ้าเป็นเบาะหนังมันก็จะได้ในเรื่องของความทำความสะอาดได้ง่ายดูแลรักษาง่าย
ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
แต่เวลาตากแดดขึ้นมา
อาจจะร้อนนิดนึง
โอ้ร้อนเหนียวหนืดเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็อยู่ที่ความชอบของลูกค้าแต่รถทั้งสองคันนี่คือสมบูรณ์มากๆอยากให้มาชมกันเนาะ
ถูกต้องใช่แล้ว ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราพาพี่โอ๊ตดูพงเพดงเพดานดูด้านหลังกันหน่อยคือใหม่มาก
เอามาดูด้านหลัง ใช่ค่ะ
ใหม่จริงๆ
ด้านหลังนี่ต้องบอกว่ามันเหมือนกับว่าแทบจะไม่ได้โดนเลอะเทอะอะไรเลยนะคะ
ใช่ค่ะ นี่โอ้โห เบาะถ้าลูกค้าเอาไปแต่งเพิ่มเนาะหุ้มเป็นเบาะหนังก็ได้
ใช่ ใช่
ถ้าใครที่ชอบสีขาวแต่อยากได้เบาะหนัง ลูกค้าก็สามารถแต่งเพิ่มได้อ่า
ใช่ค่ะน้องปุ้ย นี่ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้ว
ตัวนี้เป็นลายเหมือนด้านหน้าเลยทุกอย่าง ให้ให้ตากล้องช่วยแพนตรงเพดาน
ดูเพดานหลังคารถคือแบบกิฟทุกตัวอยู่ครบ
ใช่ค่ะต้องบอกว่ากริบมาก
ใช่ค่ะ
สะอาดมากจริงๆสำหรับคันนี้เนาะ
ใช่แล้วเนาะ
ใช
วันนี้ปุ้ยกับพี่ฟ้าต้องลาไปก่อนนะคะ
่ ค่ะ
ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ